สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะอยู่กับเกม The Legend of Heroes Gagharv นะเออนะครับน่าใช่แหละ เกมแนว Adventure RPG นะผมก็เหมือนตามๆในเรื่องแหละ นะครับผมก็มีภาษาไทยแล้วด้วย นะฮะอ่ะ ก็เล่นกันไปคร่าวๆแป๊บนิดนึงนะก็อันนี้มันน่าจะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟ global นะแต่ว่ามีภาษาไทยด้วย นะ น่าจะใช่ นะครับผม ไป นี่นะครับก็ ประมาณนี้นี่เดินอื้อๆเลยมึนๆนะครับผมแต่ว่าจริงๆก็ไปตาม quest เลยก็ได้ นะครับง่ายดี เฮ้ยเขาให้ทำอะไรวะเนี่ย up level hero อ่ะก็ up up ไป นะฮะ
모든 준비는 완벽해요. 이론적으로는 말이죠.
ก็มาดูการ up hero กับอ่า up level กันก็เนี่ยครับกดกด max min อะไรได้เลยนะ ตัวละครจะได้แบบ เก่งๆไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีพวก up ลง up rank นี่ก็ต้องใช้ทรัพยากรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ ถอดอัตโนมัติใส่อัตโนมัติได้นะครับผมแต่ว่ายังไม่มี นะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นนะมีค่าพลังแฝง มีโปรไฟล์นะมีแบบพวก costume ด้วยแต่ว่ายังก็ยังไม่มีเหมือนกัน
모두의 마음이 만들어낸 주황색 기적을!
นะฮะอ่ะอัพไปเลยฮะให้ ให้แบบว่า เต็ม max อ่ะเนี่ยมีขีดจำกัดขีดจำกัดใช่ไหมก็จะปลดล็อก ค่าพลังโน่นนั่นนี่นะครับผม ฮีโร่ก็มีให้เลือกเยอะนะ เออนะครับ มันมีปน ไทยอังกฤษอะไรวะเนี่ยอ่ะนะครับช่างมันละกันนะครับผมอ่ะใช้อุปกรณ์ต่อสู้นะครับก็ กดไปฮะ เดี๋ยวมันก็จะอันนี้เอง ใช้อุปกรณ์ต่อสู้ตรงไหนวะ เอาเป็นว่าผมไม่รู้เหมือนกันหาไม่เจออ่ะไปตรงนี้ดีกว่าครับผม นี่ตามเนื้อเรื่องไปเลย ต้องการจะย้ายพื้นที่ใกล้เคียงไหมแล้วก็กดตอบครับผมเนี่ยฮะก็ อ่ามาสู่กามาสู่ด่านนะก็ก็เพิ่งเล่นไปแป๊บเดียว ปึ๊บเมื่อกี้เรา up level แล้วใช่ไหมมันให้ไปแล้วเนี่ยกลับหมู่บ้านใช่ป่ะแต่ว่าเราเราสู้ก่อนก็คือกดสู้อย่างนี้ไปเลยครับผม ตัวเกมก็จะแบบ อ่าให้เข้าสู้นะทำการ นี่ จัดทีมนะครับมันทำไมมันเป็นอุปกรณ์ต่อสู้เมื่อกี้ จัดทีมไงก็ได้ครับผมแล้วแต่เพราะว่าตอนนี้ก็มีแค่แค่นั้น นะครับแล้วก็จะเป็นกวาดล้างนะ ถ้า ผ่านแล้วเนี่ยก็กวาดล้างได้ ใช่ไหมใช่แหละนะครับอาจจะเราสู้ให้ดูก่อน ไป กด auto ไปเลยครับชิวๆนี่ไง อันนี้นี่ auto ตรงนี้ ก็ยังกดไม่ได้นะคูณสองมาก่อน ฟาดฟาดใช้ skill นิดนึง นี่เรายังไง นี่เรา น่าจะเป็นใช้ยงใช้ยานะด้านนี้ ยังไงอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปทำทำตาม quest ก่อนก็คือ มันให้ไปพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็เดินเองนะครับผมก็เข้าหมู่บ้าน นี้ไปนะครับ นี่ คำบ้างเราพูดคุยกับใครก็ได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะมีบอกนะในแผนที่ นะครับว่าไป จุดไหนจุดไหนเออแบบไงแล้วกัน อันนี้คืออะไรเนี่ย นะครับเราไปใกล้ๆครับแล้วกดคุยได้เลย มีเสียงภาคไหม ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามนั้นข้ามไปเลยก็ได้ถ้าใครไม่ได้สายเนื้อเรื่องนะ ไปกันต่อครับผมเคลียร์ให้ถึงด่านหนึ่งแปดนะ เราก็เอาไปเคลียร์ก็คือเล่นตาม quest ไปนั่นแหละตามเนื้อเรื่องไป นะครับเมื่อกี้หนึ่ง หนึ่งนี่มา หวดสิครับ กดไปเลยครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพราะว่ามีตัวละครแค่นี้ <laughs> เอาตัวได้ยังต้องเคลียร์ด่านนี้ก่อนนะผม ไม่เป็นไรครับอัพเลเวลมาเต็ม max เต็ม max ที่เราจะอัพได้ โอ้ติดแข็งว่ะ ไม่ไม่ให้ดู skill นี่ นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับการ เล่นนะครับผมในหลังๆมี auto ก็ chill ละ เราก็ฟาดไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ auto ไปนี่สบายละนะครับผมไม่ต้องกดอะไรมากครับปล่อยฟรีนะครับผมไม่ผ่านก็เดี๋ยวไป ทำภารกิจทำอะไรต่างๆอัปเกรดตัวละครนะครับ โจมตีมัน นี่ นี่กดลำดับต่อไปมันก็จะไปให้เลยนะครับผมแบบนี้ ไม่ต้องเดินเองอ่าอะไรอย่างนั้น ก็คือเกมนี้แรกๆจะเนื้อเรื่องเยอะหน่อยนะเดินนู่นเดินนี่ อะไรอย่างนั้นแหละครับเป็นเกมแนวแบบ ก็จะก็จะพูดเนื้อเรื่องก็ได้นะครับผมมันก็จะเป็นตามนั้นนั่นแหละ นะฮะ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อพลังโจมตีเพิ่มเป็นเป็นคล้ายๆบัฟนะ อันนี้เรากดใช้แล้วมันก็เพิ่มเลยไหมปึ๊บอ๋อต้องเลือกตัวละครด้วยนะครับโอเคยังไม่ใช้ครับไม่สน <laughs> ตัวละครยังสู้ได้อยู่นะครับ ไปต่อเนื่อง ฟาดมัน อ่าก็จะมีอะไรสอนใหม่นะครับผมไปที่โรงแรมนะ ก็ กดตรงนี้นะครับผมเรามาดูระบบอื่นกันเลยแล้วกันนะครับผม เท่าที่จะดูได้นะเพราะว่าเล่นเป็นแป๊บเดียวนะครับผมก็ให้ดูคร่าวๆอันนี้คือเราเนี่ย สำรวจเหรอ น่าจะจัดทีมนะแล้วก็กดสำรวจใช่ไหม คล้ายๆเอาง่ายเหมือนน่าจะเป็นพวก ดันไว้หาทรัพยากรแหละอันนี้น่าจะหาเงินใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมรูปสมบัติก็น่าจะเป็นเงินนั่นแหละนะครับผม สู้มันไอ้หนู อุ้ยตกตกนี่เรา เอาเป็นว่าประมาณนี้ นะครับเนี่ยก็จะมีแบบ เยอะแยะมากมายนะก็ตามเลเวลตามการปลดล็อกเอาละกัน นะครับต่อมาอันนี้เป็นสำรวจโลกใช่ไหมก็คือไปข้างนอกใช่ป่ะอ่าโอเคไปด้านนอกนะ โอเคอันนี้ก็คือเข้ามาที่อ่าตัวฮีโร่นะครับเป็นการอัปเกรด นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไป ลงเตรียมเหมือนเดิมปุ๊บ นะฮะ ก็จะมีอ่าฮีโร่นะเข้ามาอัปเกรดตัวละครเมื่อกี้นะครับก็อัพให้ดูกันแล้ว
기적을 만들어낸 거야.
นี่มีข้ามขีดจำกัดพลังแฝงนะ อ่าต่อมาก็คือจะเป็น quest นะครับผมก็ตามเนื้อเรื่องมี quest หลัก quest รองด้วยมั้งนะครับตามสูตรแล้วก็เป็นในเรื่องของระบบ ร้านค้านะครับผมก็มีฟรีนะนั่นก็ใช้เพชร อะไรแบบนั้น โอเค ต่อมาก็คือจะเป็นอันอัญเชิญนะครับผม ก็คือกาชาปองนั่นแหละ อ่า อัญเชิญอะไรดี ร้อยโลเลยเหรอ ก็จะตามหน้าตู้นะ หรือว่าจะอะไรยังไงก็ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้เราเปิดฟรีนะครับผม เพราะว่าอันอื่นเนี่ยเรายังไม่มีของ <laughs> อ่ะเปิดดูกาชาปองเกมนี้กัน ปึ๊บ เป็นไง ดูการเปิดกาชาปองด้วย คลิกสักหนึ่งทีสินะฮะ เอ้ย ได้น้องหมาว่ะ โอเคครับตามนั้น โอเค อ่า อัญเชิญนะ ลงเตรียมอันนี้ยังต้องผ่าน อะไรสักอย่างนึงก็อันนี้กระเป๋าเรานะครับผม ก็มีอะไรก็ใช้ใช้ไปนะ นี่
믿음 은 헛 된 감정이지.
เป็นไง ชิง ได้มีตัวละครหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ เติมตังค์ <laughs> โอเค นี้ก็เป็นภารกิจนะครับ นู่นนั่นนี่ก็รับไปเลยนะครับผม เพื่อที่จะรับรางวัลตามนี้นะฮะ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม อันนี้คืออะไรนะ ลืมละ ช่างมันละกันนะครับ แล้วก็จะมีพวกโปรฟงโปรไฟล์นะ เปลี่ยนลงเปลี่ยนรูปได้นะครับผม อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้น่าจะเป็นบันทึกการเดินทางนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็ในตัวละครอีกแล้วนะครับ ใช่ไหมคอสตูมเดเออ นี่ก็จะเป็นตู้จดหมายนะ อืม แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผมเนี่ย หลักๆคือประมาณนี้จะคล้ายๆด้านล่างนะ แต่มันจะมีเพิ่มพวกจัดตั้งตั้งทีม ก็จิ้มเข้าไปเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เก็บเนื้อหาคืออะไรวะ อ๋อ ร้านค้าไปเถอะนะครับ มีเราจะต้องทีมกิลนะครับ มีกิลให้อยู่ด้วยนะ ก็ขอสมัครเข้าไปอะไรยังไงก็ได้นะ เข้าไปเลยได้ไหมเนี่ย อ่ะ ก็เข้ามาก็ไม่มีอะไรครับผม มีแต่ตัวละครตัวละครเพื่อนนะครับผม คนอื่นนะ แล้วก็ อ่าอันนี้คือ ทักษะนักผจญภัยก็จะมีการให้อัปเกรด ด้วยนะครับผมก็เพิ่มความเก่งของตัวละครนั่นแหละดูแล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นความสำเร็จ อือฮึ นู่นนั่นนี่นะครับก็มารับรางวัลได้ นะครับแล้วก็ อันที่เรามีสุดท้ายก็คือจะเป็นพวก การสร้างนะฮะก็ประมาณนี้ นะครับไม่มีอะไรนะครับตอนนั้นก็จะเดินตาม quest ไปเรื่อยๆ นะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะคร่าวๆนะ อ่ะเห็นไหมเนี่ยมันก็คือจะจะเดินของมันเองเลยเราก็เดิน โอ้ยเดินตาม quest ไปเลย อะไรประมาณนี้ นะฮะ โอเคครับผมก็อ่ะเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ อ่าใครชอบเกมแนวนี้เนี่ย ก็ จัดไปได้เลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงว่ากันใหม่นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ฮะไปละ นี่มีใครวะคนอื่นจะไม่ได้วิ่งผ่านมา โอเคครับผมไปละ